เนี่ยมันก็เป็นท่อยื่นออกมา ตามแรงดันของน้ำนะ เปิดมากก็พุ่งมากโอ๊ย
สวัสดีครับกลับมาพบกับ อินทีเรียเพลียช่าง และผมปาล์มปุญญวี วันนี้นะเรามีของมานำเสนอคือว่ามีผู้ใหญ่ใจดีให้ของมาทดลองใช้นะครับ ฝารองนั่งฉีดชำระอัตโนมัตินะครับ ยี่ห้อ Eritoileto ไม่ต้องใช้ไฟฟ้าสามารถต่อกับท่อน้ำดีที่มาจากฝักบัวชำระได้เลย เดี๋ยวเรามา unbox กันนะครับ ว่าในกล่องนี้เป็นยังไง แล้วก็ขั้นตอนการติดตั้งเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวเรามาแกะกันเลย อ่ะ Eritoileto Non Electric Bidet Seat นะครับแพ็กเกจสวยงามดูมีความมินิมอลญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะครับเหมาะกับบ้านเราเป็นอย่างดีนะครับเปิดออกมานะครับเขาจะมีพวกอุปกรณ์ต่างๆมาให้ อันนี้สายเอาไว้ต่อจากท่อน้ำดีตรงฝักบัวชำระนะครับ เขามีพวกไอ้นี่ด้วยข้อต่อสามทางเออมีของมาให้หมดเลยตอนแรกนึกว่าจะต้องไปซื้อนะ อันนี้เป็นเทปเอาไว้พันท่อนะครับ อันนี้เข้าใจว่าน่าจะเป็นตัวที่เอาไว้วางตรงชักโครกอ่ะ อันนี้น่าจะเป็นตรงนั้น แล้วก็มาถึงพระเอกของเรา เรียกพระเอก เรียก ฝารองนั่งเป็นพระเอกนะครับ อ่ะอ๋อมีแค่นี้ อ่ะ อันนี้ก็คือตัวฝานะครับ ก็จะมี how to วิธีติดตั้งให้นะครับ เดี๋ยวลองไปติดตั้งของจริงกันในห้องน้ำนะครับ ว่าจะเป็นยังไง จะรอดไหม
คิดว่าทำเองได้มะ คนทั่วไปน่าจะติดตั้งได้มะ
โอ้ยสบาย นี่ไม่ใช่ธรรมดา
ถ้าเกิดคนธรรมดาล่ะเออเอาคนธรรมดาแบบทั่วไปแม่บ้านแม่บ้านเออ
ตาสีตาสาเหรอ ได้ลุงชมลุงชิดได้หมดอ่ะ <laughs> อ่ะอันดับแรกนะครับ คือเราต้องเอาฝาชักโครกอันเก่าของเราออกก่อนนะครับ ก็ต้องใช้เครื่องมือนิดนึง บางทีมันก็แบบ แข็งอะอย่างอันเนี้ยคือแข็งมาก เหมือนจะเกลียวมันจะหวานหวานด้วย ขอใช้เวลาแงะอีฝานี้ออกสักพักหนึ่งนะ เดี๋ยวแงะเสร็จแล้วเดี๋ยวเรากลับมาใหม่ อ่าอันนี้ก็เรา แงะออกเรียบร้อยแล้วนะครับ สกปรกนิดนึง <laughs> ก่อนทำนี่คือล้างห้องน้ำไปรอบแล้วนะ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนอันใหม่นะ มาเริ่มขั้นตอนต่อไป ประกอบชุดแผ่นเพลทเข้ากับโถสุขภัณฑ์ ใส่พุกยางทั้งสองข้าง อะไรคือพุกยางวะ อันนี้คือพุกยาง แต่ใส่ยังไงวะ วางเพจ ลงตามตำแหน่งที่ต้องการปรับระยะ ทางไหนอะทางนี้เหรอ
เออ น่าจะใช่นะ
ถ้าเกิดติดตั้งไม่ได้นะครับ เราสามารถมาสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เพื่อดูวิดีโอขั้นตอนการติดตั้งได้นะครับ ซึ่งตอนนี้ เราติดตั้งไม่ถูก เดี๋ยวเราไปดูในคลิปดีกว่า ขั้นตอนที่สองติดตั้งแผงยึดฝา อ๋อเราใส่ผิดจริงด้วย <laughs> เสลอว่ะ เราต้องเอาน็อตออกก่อนนะ ติดด้านนี้ถูกแล้ว
วางถูกแล้ว
แล้วก็ใส่เพจอ่า stop ก่อน stop stop สิ stop ต้องเอาพุกออกก่อน อันนี้ ใส่เข้าไป เอาพุกใส่เข้าไป แล้วไงเอาวางทับข้างบน แล้วก็ใส่น็อต อันนี้ อ่าโอเคได้ ต่อไปเดี๋ยวไปต่อสายยางกัน ต่อท่อสามทางในใช้ในกรณีที่ต้องการติดตั้งสายฉีดชำระเพิ่มเติม แล้วนี่อะไรเนี่ย เราต้องปิดน้ำก่อนนะ อันนี้ยังมีน้ำอยู่ เดี๋ยวเราจะต้องเอา อี วาล์วของกระบุชำระออกก่อนอันเนี้ยเดี๋ยวเราจะต้องเอาตัว นี้ มาเสียบ เมื่อกี้เราไปปิดวาล์วข้างนอกแล้วแต่ว่า เราต้องเดนน้ำในนี้ทิ้งก่อน น่าจะใกล้ละ ไม่งั้นเดี๋ยวน้ำพุ่งนะ เนี่ยในคลิปเขาไม่บอกอ่ะหรือจริงๆอันนี้เป็นทุกคนเขารู้วะว่ามันจะต้องไปปิดก่อนไม่น่าทุกคนนะโง่ๆอย่างเราเนี่ย
ไม่รู้ ถ้าเกิดเราทำตาม step น้ำก็พุ่งเลย
แล้วล่ะเดี๋ยวมันคงแบบว่าเปื้อนเล็กน้อย อันนี้เอาออกไงวะ
นะ ผมลอง
อ้าว เล็กไป เดี๋ยวของแงะดูก่อน ไม่มีอุปกรณ์อ่ะ อ่ะตอนแรกเราจะแงะอันนี้ใช่ป่ะครับแต่ว่ามันติดกำแพงอ่ะไม่สามารถใส่สามทางได้เราเลยต้อง เอาอีทั้งก้อนนี้ออกมาก่อน ว้าว
แต่ว่าเราปิดน้ำแล้วนะ
โอ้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 
หมดแล้วหมดยัง หมดแล้วหมดแล้ว
หมดจริงหรือเปล่า
เฮ้ยใส่กลับไปไหมเฮ้ยใส่กลับไปไหม
ทำไมเหมือนมันไม่หมดวะ เฮ้ย
เป็นไงง่ายไหมหันมาบอกกล้องหน่อย
ไปไม่ได้เลยเนี่ย เนี่ยดูดิทำไปตามเลอะเทอะไปหมดแล้วเนี่ยนี่คือเอามาใส่ให้ดูก่อนว่าถ้าเกิดติดแล้วจะเป็นอย่างนี้แต่ตอนนี้ยังต่อน้ำไม่ได้ รู้สึกมันเล็กนิดนึงนะรู้สึกแบบ เนี่ยคือ อีหลุมตรงเนี้ย มันเล็กกว่าของเดิมอ่ะคือของเดิมอ่ะระยะตรงนี้มันจะกว้างกว่า เดี๋ยวอวัยวะบางส่วนมันจะไปพาดได้ ไม่อยากจะคุยอ่ะ
ไม่ได้จะคุย
ไม่อยากจะคุยอ่ะ
ว่ามันจะพลาดเยอะ
ว่ามันจะพลาดอ่ะเออรู้สึกนั่งแล้วมันแบบแน่นตูดอ่ะ
เออพี่ปามบอกส่วนสูงหน่อยไหมล่ะ
อ่ะอย่างอย่างอันนี้สูงร้อยแปดสิบเอ็ดมันก็อาจจะตัวใหญ่นิดนึงนั่งแล้วอาจจะแบบ ไม่ค่อยพอดีเท่าไหร่ฟิตไปเล็กไปอะไรเงี้ย หรือเพราะนี่ใส่กางเกงลองถอดนะ เออคือวันนี้เราลองพยายามต่อตามคลิปตามคู่มือที่เขาให้มาแล้วนะครับอาจจะเพราะเครื่องมือเราไม่พร้อมด้วยนะครับแล้วก็เราแบบว่าไม่ใช่มืออาชีพไม่ใช่โปรที่เชี่ยวชาญด้านงานช่างขนาดนี้นะครับก็เลย ไม่สามารถต่ออีท่อน้ำจากน้ำดีตรงนี้ได้นะครับก็เดี๋ยวอาจจะต้อง ให้เขามาติดตั้งให้ซึ่งเขามีบริการติดตั้งให้นะครับในกรุงเทพและปริมณฑลนะครับก็ลองให้เขามาติดก่อนดีกว่าแล้วแล้วยังไงเดี๋ยวค่อยมาบอกอีกทีนะ ถ้าเห็น background ข้างหลังนะครับก็จะเห็นว่าตอนนี้คือฟ้ามืดแล้วนะครับเราใช้เวลาในการติดตั้งอันนี้เป็นนานมากใครที่ติดตั้งไม่ได้อย่างเรานะครับก็สามารถให้ทาง Eritoileto นะครับมาติดตั้งให้ได้เขามีค่าบริการนะครับถ้าเกิดภายในกรุงเทพเนี่ยมีค่าบริการติดตั้งสี่ร้อยบาทถ้าเกิดปริมณฑลก็หกร้อยบาทนะครับ Eritoileto นะครับราคาเต็มเนี่ย หกพันห้าร้อย บาทนะครับ <laughs> รู้สึกพูดไปเหมือนไอ้นี่เลยอะทีวีไดเรกเหรอ Eritoileto นะครับราคาเต็ม หกพันห้าร้อย บาทนะครับแต่ว่าตอนนี้เขามีโปรโมชั่นนะครับเหลือแค่ สามพันห้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเอง dialogue เหมือนแบบทีวีไดเรกเลย <laughs> ถ้าเกิดสนใจนะครับก็สามารถไปซื้อหรือว่าไปดูข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมตามข้อความข้างล่างนี้ได้นะครับ นี่ไปเป็นพิธีกรทีวีไดเรกได้นะ
เออได้เอาไปไหมเนี่ย เอ้ยแล้วก็สำหรับข้อดีข้อเสีย
ข้อดีเหรอ คือมันจริงๆแล้วอ่ะมันติดตั้งได้ง่ายโดยที่ไม่ต้องใช้ไฟฟ้านะครับคือมันใช้แรงดันของน้ำในการทำงานนะครับแล้วก็มันสามารถปรับความแรงของน้ำได้นะครับก็เหมาะสำหรับแบบทุกเพศทุกวัยนะครับฝาปิดนะครับเป็น soft close ก็เวลาปิดก็ค่อยๆปิดก็เสียงไม่ดังแล้วก็ ไม่เสียหายง่ายนะครับอ๋อแล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือแบบเมื่อกี้พอติดไปปุ๊บเอาอีฝานี่เสียบไปโอ้ห้องน้ำสวยขึ้นมาแบบสวยจริงๆนะไม่ได้อวยคือห้องดูดีขึ้นเลยนะครับดูแบบดูญี่ปุ่นดูมินิมอลเพิ่มเลยเนี่ยติด powder room โชว์แขกข้างล่างก็ได้แขกไปใครมาเห็นแล้วก็อุ้ยบ้านดูดีนะมินิมอลพอติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยเราจะมาทดลองใช้แล้วก็เดี๋ยวเราจะมารีวิวจริงๆกันอีกทีหนึ่งว่ามัน เป็นจริงอย่างที่เขาบอกหรือเปล่านะครับ สนิทกันเนาะ อันนี้ก็คือเราให้ช่างมาติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้คือต่อสามทาง ตรงนี้นะครับ ออกมาอันหนึ่งก็คือเป็นท่อที่เข้ามาที่ที่ตัวฝารองนั่ง นะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งก็เป็นฝักบัวชำระอันนี้ก็เผื่อไว้ <laughs> ในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุ ลองแบบว่า น้อยๆก่อนนะค่อยๆ
เนี่ยมันก็เป็นท่อยื่นออกมา
ว้าว
ตามแรงดันของน้ำนะ เปิดมากก็พุ่งมาก
สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็เจอกันใหม่ครั้งหน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็อย่าลืมติดตามดูนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ อ่าเรามาสาธิตการใช้งานจริงกันนะครับเดี๋ยวมาเริ่มจาก ที่ฉีดตุ๊ดก่อนอันนี้ต้องบิดปุ่มไปทางขวานะครับมาละ ค่อยๆนะครับ โอ้มาละ <laughs> สะดุ้งนิดนึงนะฉีดแรงนิดนึง แต่เราสามารถปรับความ แรงเบาของน้ำได้นะครับด้วยการบิดหมุนอันเนี้ยแต่เนี้ยหมุนมานิดเดียวก็แบบแรงตรงเป้าเป๊ะเลยนะ <laughs> ตรงเลยอ่ะคือดีเหมือนเหมือนที่เป็นแบบไฟฟ้าทุกอย่างเลยอ่ะแค่ใช้มือบิด เดี๋ยวมาลอยปุ่มหนึ่งของผู้หญิงนะครับ หมุนไปทางขวา เฮ้ย อันนี้ตรงกว่า <laughs> อันนี้เข้าเป้ากว่าแล้วก็ น้ำแบบว่าซอฟต์กว่าแล้วมาเป็นฝอยๆนะ ดีอันนี้นุ่มเลยอ่ะชอบ เพลินเลยอ่ะเนี่ย <laughs> คือ work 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 จริงอันนี้คือไม่ต้องจ้างเลย work นี่นะครับใครที่แบบอยากใช้แต่ไม่อยากเดินสายไฟให้ยุ่งยากนะครับแนะนำอันนี้เลยติดตั้งง่ายนะครับจริงๆอ่ะคือ ติดตั้งไม่ยากเลยแต่แต่นี่คือแบบว่าไร้ประสิทธิภาพเองไม่สามารถติดได้เลยต้องให้ช่างเขามาติดให้นะครับคือถ้าเกิดใครมี skill นิดนึงอ่ะก็ติดเองง่ายๆนะครับเฮ้ย work นะครับอย่าลืมลองไปหาซื้อดูนะครับ